ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ทีมงานทางช่องก็พามา โอ้ยขนคิงลุกพี่น้องปราสาท ผี ตุยโหงเนาะค่ะเนาะเพิ่งตุยใหม่ๆก็สิมีอาจารย์เพิ่นมาเอา ซึ่งสิเป็นอาจารย์หยังก็อาจารย์สามารถบ่
อาจารย์สามารถครับ
โอ้ยพี่น้องตอนนี้ มืดแห้งเนาะค่ะเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องด้วยเด้อค่ะใจสิอยู่หอดซ้ำใดผู้นี่เป็นตาย้านหลายพี่น้องค่ะ เอากดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ค่ะแม่ดวงก็มาสวัสดีแม่ดวง สวัสดีโอปอค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มากันหลายคนอยู่ แต่ว่ากะย้านคือเก่าเนาะ
อย่างคือเก่า
โอ้ย เขาห้องกระตุยว่าสั่น จังไหนก็อย่าถิ่มอย่าป่ากันเด้อยาวๆเด้อพี่น้อง เฮ้ย บรรยากาศแท้ๆมืดๆเลยล่ะ คือมืดคักแท้ล่ะ มาเอาเลขผีตุยโหง เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะทีมงานก็พร้อมแล้วเนาะค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
กลัวรุนเลย
หมาหอน
เป็นพี่น้องกัน
โอ้
เฮ้ย หมาทำไมต้อนรับอะ
เออนั่นแหละ
ขนลุก
โอ้ ผีตุยโหง แคทก้า
ครับผม
แน่ใจบ่นี่
นี่ไง
แน่ใจครับมากับอาจารย์สามารถบ่ต้องห่วงครับ
แน่ใจนะ
ครับผม
ว่าสีบ่มีไผแลน
นี่ไงธาตุ เขาไอ้องค์แรก องค์ที่สองนั้นเป็นเจ้าอาวาส สององค์แล้วก็เป็นพระลูกวัดที่เสียชีวิตอยู่นี่สององค์
น่ากลัวเนาะ
ก็เป็นเครือญาติกับผมนี่แหละถึงมาขอมานี่เขาได้
โอ้เรามาขอเขาเนาะ
ครับมาขอเขาได้
มาดีเด้อ
ครับเป็นเครือญาติกัน ที่เสียชีวิตอยู่นี่
มาดีมาดีอย่าเพิ่งมาหลอกมาหลอนกันเด้อ มาขอโชคลาภเนาะ
โชคลาภ
รู้สึกจะมีเสียงหมาหอนเลยนะ
เพิ่นต้อนรับ
ลุกหมดทีนี้ขนหัวขนหน้ามันจะตึงเลยทีนี้เอา
ครับ
โอ้เลยบอกโอ้เดี๋ยวผมจะมาขอเลขขอหวยด้วย
ใช่ครับ
อาจารย์นี่ ไม่กลัวผีนะ
ไม่กลัวครับ
แต่ทางนี้กลัว
ก่อนก็ไปนั่งป่าช้าก็ไปนั่งหมดแล้วเขา
โอ
ก่อนไป้นั่งเจ็ดป่าช้า เขตทาง บ้านแดงสุ่มเศร้า
โอ
ดอนกอยวิบูลย์รักอะไรนี่นั่งหมดแล้วเจ็ดป่าช้า
้ ไปหลายป่าช้าแล้ว
ครับสายป่าช้าก่อนนี้
ไม่กลัวเอาพิมพ์
เขา
อาจารย์ไม่ถามผมนะว่าผม
หมดแล้ว
FC ก็ห้ามกลัวนะ
กลัวไหม
ไปด้วยกันนะคะคืนนี้
ไม่ต้องกลัว ไม่กลัวอะไรหรอกเรา
พ่อมาเนี่ยมานั่งหยังกลางป่าพ่อ
เออมาขอ
มาเอาเลขบ่
มาขอเลขขอเบอร์น้ำเพิ่นนี่ละขอ
โอ
โชคขอ้ลาภน้ำเพิ่นนี่ละ
แสดงว่าแม่นเนาะ
อืม
โอ้ไปสิว่าท่านโม
หาเจ้าเพิ่นให้
จ้า อุ้ย พี่น้องไม่ยั้งนี่ โอ้โอ้ แอดก้าไม่ยั้งนี่
ขนาดเริ่มต้น
โอ้ย
มีแต่ส่วน
หลอนค่ะ
ส่วนล่างไม่มีนะครับ
ระวังทาง
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอให้คนเข้ามาดูเยอะ
ค่ะขอเก็บภาพก่อน น่ากลัวค่ะตอนนี้เขามาด้านในแล้วนะคะ มันไปทางใดกันนะ ขออนุญาตเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
กุฏินาทีกุฏินี้
หมดแล้วสั่น
เอาในกุฏิเลยนะ
อาจารย์เข้าในกุฏิเลยเหรอครับ
ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกเนาะ
ข้างนอกครับข้างนอกครับผม
คือ
ขอประตูแล้ว
ขอ
จานเคาะ
กุฏิ ขอเลขขอหวยทีนี้
อาจารย์เคาะประตูเหรอครับผม
เคาะประตูบอก หลวงพี่ เราเสียชีวิตอยู่นี่แหละ
สัญญาณภาพเสียงชัดนะครับ
ครับ
เอาหาที่นั่งกันก่อนโต๊ะ
มีไผเขามาเลยเห็นบ่คะเนี่ย
ไม่มีเลย
โอ้
ไม่มีใครกล้าเข้ามาใช่ไหมครับอาจารย์
มีแต่ที่แจงเนาะ
มานะครับผม
จุดกันดู จุดไฟไฟฉายไว้แล้วกันดู ครับก่อนนี้ผมเคยมานั่งเจ็ดป่าช้านะครับ
โอ้
มีวัดหนึ่ง มาเอาจุดที่ว่า อันนี้เลย
เป๊ะๆเลย ขังๆเลยใช่ไหมครับ
ครับเอาที่ขังเลยทีนี้
เขาเพิ่นตุยอยู่นี่เลย
ครับในกุฏินี่เลยในตรงนี้แหละตรงประตูนี่เลย
ตรงประตูพอดี
ขนลุก
ขนลุก
ขึ้นแขนมาหัว
แขนมาหาหัวแล้ว
ภาษาทาง คน ชาวราชบุรี ราชบุรีทีนี้มาขอเลขขอหวยเด้อทุกปี นั่งแล้วก็คือเห็นสามตัวโทนๆเลยทีนี้ นั่งปุ๊บนี่ลอยหมุนมาเลยทีนี้ มีโชคมีชัยทีนี้ เด็ดๆเนี่ยนั่งปุ๊บเห็นปั๊บ อ้าวครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าพ่อกรสิทธิ์พ่อกระเจพ่อเฒ่าพ่ออุปถัมภ์ พ่อกุมินพ่อกุอินสวนพ่อ ปู่ควายน้อย พ่อกาฝาก ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าที่ได้ นับถือเลี้ยงดูปูเสือมาแต่ละปีนี้ วันนี้ก็เป็นวันดีจะมาขอตัวดีตัวเด็ดสัก3ตัว นั่งก็ ให้เห็น โดยด่วน ทีนี้ปิดแฟลชเลยครับทีนี้
ปิดแฟลชเลย มีเครื่องนี้เบิกทรัพย์ปิดแฟลชหน่อย
อ้าวทุกปีเอ้ยทีนี้
ไม่ได้เปิดนะ
มาเด้อทีนี้ ทีนี้ เงียบนะครับ ดวงวิญญาณทุกคนอยู่ที่ฟังทีนี้ ผมก็อยาก นั่งขอตัวดีตัวเด็ดสัก3ตัวเด้อทีนี้ ตอนนี้ก็โยนของดีมาเลยด้วยก็ได้ หรือจะเดินลงมานั่งคุยกันก็ได้ เดินออกมาคุยมานั่งมานี่อยู่นี่เลย ก่อนมีครั้งหนึ่งผมไปนั่งไอ้ต้นไม้คนผูกคอตาย เคยไปโอ้
เก้า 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 ขนลุกเลยครับผม
อืม
หนึ่ง สาม ตัวไหนเนาะอาจารย์
นั่งน้ำตาไหล
เป็นไงครับอาจารย์ครับ
ได้ตัวไหนครับอาจารย์
ได้ตัวไหนครับ
เอา
เอาปากกา
ปากกา
ที่สอง
เปิดไฟได้ไหมครับอาจารย์
ครับเปิดเลยครับทีนี้ ผมนั่งทำไมน้ำตาไหลอะไร
ครับ
อาจารย์
ครับ
โอ้ ลักษณะแบบนี้ ตัวนี้มาแบบนี้ ตัวนี้มาลักษณะแบบนี้
อือหือ
ลักษณะแบบนี้เลย
960บ่
โอ้ย นั่งน้ำตาไหลแป๊บเหมือนกันนั่งสมาธิ
อาจารย์ตีเป็นตัวไหนอะคะ
แต่ตัวที่คล้ายๆเหมือนนกบิน เป็นนกบินก็เป็น มันมาทางนี้ ผมว่าเป็นเลข3 ตัวนี้จากจุดนี้มานี่มันจะชนเข้ามาหากันก็จะเป็นศูนย์
3
มาแบบนี้เลยที่นั่ง
930
แสงทีแรก แสงขึ้นมาแล้วก็ดับขึ้นมาก็ดับ เป็นสีดำไม่เป็นสีแดง
ครับ
โอ้นั่งน้ำตาไหลแปล
อาจารย์เขียนตัวแปรนะ
นี่ลักษณะแบบนี้เลย
ตัวเลขมาแบบนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
มาแบบนี้เลย นะ
อาจารย์ตีตัวไหนนะคะ
เดี๋ยวนะอาจารย์นะ
ตัวนี้เป็น 9แล้วตัวมันนกบิน
9 เป็น 3
นี่เป็นเลข3
แล้วก็
แล้วก็ตัวนี้ บนเข้ามาหากันว่าเป็น เลข0
930
930เหรอครับ
930
930นะครับ
อืม
930 66ได้ไหม
ลักษณะแบบนี้เลยเนี่ย
แบบนี้
ถ้าหันไปทางเป็นเลข6แต่ถ้าดูทางกลับนี้ทางนี้ก็จะเป็นเลข9อีก
930
กระเป๋ามาเลยนะ
ถ้าดูทาง กลับทางนู้น นี่แหละลักษณะแบบนี้เลย
930เนาะอาจารย์เนาะ
การบอก
เน้นปากกาเลยครับ
ลักษณะแบบนี้เลยที่สัมผัสที่เห็น แบบนี้เลย
อืมอาจารย์เน้นตัวเลขหน่อยได้ไหมครับ
เขียนตัวเลขนะอาจารย์
มันไม่ค่อยชัดนะครับผม
เขียนตัวแปรมัน930สินะ930 630เนาะกลับหัวเนาะ
ครับ
ไปดูทางนี้
จับคู่ยังไงครับอาจารย์
มัน
อาจารย์สามารถจับคู่กันยังไง
ทำไมมีห้าตัวนะครับอาจารย์
ค่ะทีนี้
หรือว่า95ก็ได้นะครับ
อืม
อาจจะเป็น95ก็ได้ครับ
เนาะ
930
ก็กลับเป็น95นะครับ
ใช่แน่ไปแล้ว
แต่มาดูทางนี้เป็น
เดี๋ยวอาจารย์หันมาก่อน
อาจารย์หันมาทางนี้หน่อยครับผม
ให้ FC แคปไว้ดูก่อนให้ FC ไปอวยเอา
ให้ FC ไปกลับเอาในนี้แหละ
FC ไปกลับเอานะคะ
5ตัว
อันนี้คือมี9มี3มี0มี6มี5เนาะค่ะ
สามตัว 930
ค่ะเวลาทำ
65 แล้วก็ 95
แต่ดูทางนี้เป็น ตัวนี้ก็เลข5อีกแต่ตัวนี้เป็นเลข1ทีนี้ <laughs> แล้วแต่ FC จะ อันนี้นะครับ
แต่930นี่คือชัดเนาะอาจารย์เนาะ
900นี่ตัวนี้คล้ายๆนกบิน ตัว3นี่คล้ายๆนกบิน แล้วก็ตัวนี้ตัว9ตัว0นี่ตัว